ครับวันนี้จะมาแนะนำการเช็คโปรโมชั่นและก็ข้อมูลต่างๆของ ซิม true กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คเบอร์เช็คโปรโมชั่นและก็เช็ควันที่เหลือในการใช้งาน นะครับสำหรับมือถือ true เท่านั้นนะ ซิม true นะครับขั้นแรกก็กดเข้าที่ การโทรนะครับ รหัสที่หนึ่งจะเป็นดอกจันเก้าสามสามนะครับ ดอกจันเก้าสามสามสี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้จะเป็นการเช็คเบอร์นะครับ ดอกจันดอกจันเก้าสามสามสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เราก็จะเห็นเบอร์เรานะครับ อันนี้คือรหัสที่หนึ่งเราสามารถใช้งานได้ตลอด แบบฟรีนะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับ เช็คโปรโมชั่นของซิมที่เราใช้อยู่นะครับ เช่นตอนนี้เราใช้ซิมเน็ตอยู่ ซิมเรามันตัดโปรโมชั่นหรือยังอ่าน ดอกจันเก้าสามห้านะครับ สี่เหลี่ยมโทรออกเนี่ยดอกจันเก้าสามห้าโทรออก เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีข้อความมานะ อันนี้รอสักครู่นะครับ อ่ามาหรือยังอ่ามาแล้วนะครับนี่เห็นไหม โปรโมชั่นของคุณเป็นเน็ต อ่าเน็ตพร้อมใช้ความเร็วคงที่ได้ที่หนึ่งร้อยจิกต่อเดือน โทรไม่อั้นในเครือข่าย ตัดสายเมื่อครบสามสิบนาที โทรนอกเครือข่ายหกสิบนาทีต่อเดือน และ Wi-Fi ฟรี ไม่อั้นนานสิบสองเดือน ค่าโทรต่างๆในเครือข่ายหนึ่งบาทคิดตามจริงเป็นนาที ตัวนี้โปรโมชั่นที่ผมใช้คือความเร็วสิบห้าเมกไม่ลดสปีดนะครับ แต่เขาให้อยู่ที่หนึ่งร้อยจิก ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยจิกก็ ถ้าหมดร้อยจิกก็จะเป็น เน็ตความเร็วต่ำนะครับ อ่า อันนี้ก็คือรายละเอียดเนาะนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นมัน โอเค ต่อมามาดูตัวต่อไปนะครับ เช็ควันและก็โบนัสนะครับ ดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมโทรออก อ่ะ มาดูวันและก็โบนัสของซิมนะครับ ตอนนี้ในซิมมีอยู่ศูนย์บาทนะ โบนัสห้าบาท ใช้ได้ถึงวันที่สามสิบเดือนเจ็ด ปีหกเจ็ดอ่า นะครับ อันนี้คือ การเช็ควันแล้วก็เช็คโบนัสของซิมนะ ที่เราใช้อยู่ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซิม true นะ นะครับซิม true ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ก็เอามาฝากกันครับ